ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น โตเป็นสาวแล้ว ยิ้มรับของขวัญวันเกิดสุดหรู จากพี่สาวฉลองวัย 18 ปี เผลอแป๊บๆ โตเป็นสาวเต็มวัย 18 ปี สำหรับนักร้องสาวลิลลี่ นารีนาถ เชื้อแหลม หรือที่รู้จักกันในนามลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากโด่งดังแจ้งเกิดจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ก็มีงานเข้ามาไม่หยุด เดินทางออกคอนเสิร์ตรัวๆ และล่าสุดเนื่องในวันเกิดครบรอบ 18 ปี พี่สาวสุดที่รักเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ขอเอาใจน้องสาวเปย์หนัก โดยถอยรถหรูป้ายแดง ตามแบบและสีที่น้องสาวอยากได้ เป๊ะๆ มอบให้เป็นของขวัญวันเกิด พร้อมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนะน้องสาวสุดที่รักของพี่ ปีนี้ 18 ปีแล้ว เด็กน้อยที่นั่งขายรองเท้ากับพี่ในหลาดนัดวันนั้น วันนี้โตขึ้นมากๆ ภูมิใจในตัวน้องมากๆนะ ของขวัญวันเกิดจากพี่และแม่ปีนี้หวังว่าจะถูกใจน้องนะ พี่รู้ว่าเป็นสิ่งที่น้องอยากมีมาตลอด ขับไปไหนมาไหนให้ปลอดภัย ให้รถคันนี้เสริมโชคลาภบารมีให้น้องนะ มีสติในการขับรถ และมีสติทุกๆเรื่องนะ ถึงตอนนี้พี่จะเป็นแม่คนและมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว แต่พี่รักและเป็นห่วงน้องเสมอ จะคอยซัพพอร์ต ช่วยเหลือ แก้ปัญหา และให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะ #ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น #เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ